ทำร้ายคนที่เขา อยู่กับเขาอยู่คนอยู่ที่อยู่เขาหรอก
ผมร้องเพลงคุณผมทำร้ายคุณตอนไหน
ฮะ
ผมร้องเพลงคุณนะเนี่ย
มึงทำท่าทางผมสิ <laughs> มึง สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สนองชังคอ
เฮ้ยไม่รู้เหรอตอนเด็กๆชื่ออะไรผมนึกฉลาด ผมนึกฉลาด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  คือ ถ้าพี่ไม่จัดฟันไหมรู้จักไดโนอาทิตย์ไหม
อะไรนะ
ไดโนเสาร์อ่ะ พี่เหมือนมากจัดฟันเข้ายังไงเลยหล่อใช่ไหมใช่ไหม จัดฟันเข้าเลยหล่อเหมือนพี่แก๊ปแต่ก่อนที่ฟันเหยินมากนะ พี่แก๊ปอ่ะเป็นอะไร เอางี้
พี่ชื่ออะไรครับ
ใช่หนังจังคอ
ไม่ทั้งร้องด้วยมันไม่เหมือนเอาแบบลิปซิงค์เดี๋ยวผมจะร้องนี่ มักเจ้าได้บ่เจ้าสิมักอายอยู่บ่ มักเจ้าได้บ่เจ้าสิมักอายอยู่บ่มักอีหลีมักอีหลอตาจอยแดนนองลา อาสูงยาวขาวบ่ อาสูงยาวขาวบ่ มักเจ้าได้บ่มัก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 เจ้าได้บ่
ทำไมกูเหนื่อยจังวะวันนี้
คือเขาจ้างคุณมาเท่าไหร่ทำไมคุณเล่นเยอะจังวันนี้ เอายัง
น้ำหนักกูลง2 โล
โอ้
คะแนนมันพูดสักคำยังขึ้นมาเนี่ย
ใคร
ที่คะแนน
เฮ้ยไปให้เขาบอกดู
เอาพูด
เปิดแนทเอ้ยอย่าให้น้อยหน้าเขาเอาพูด ไม่ปิดซะด้วย ไม่เหม็นเหรอวะ
เขาอาจจะบอกว่าแค่นี้มันน้อยไป
เกือบถึงหัวกูไม่ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทางปราจีนมากๆเลยร้านเบ้านะคะ ขอบคุณมากๆแล้วก็ เบ้าส ขอบคุณพี่น้องปราจีนแล้วก็ร้านเบ้าสมากๆเลยนะครับ ที่หนาแน่นมากเลยมาให้กำลังใจพวกเรานะครับเดี๋ยวมีถ่ายรูปแล้วพี่ถ่ายรูปอ่ะโอเคมา เดี๋ยว